มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โตโน่ปลื้มปีติ เข้ารับพระราชสาส์นกำลังใจจากในหลวงและพระราชินี เรียกว่ามีกระแสที่ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพระเอกนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิณคำวิไลศักดิ์ หลังจากที่ลงว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ One Man The River นะคะหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ระหว่างทางก็คือ สิบห้า กิโลเมตร เพื่อที่จะระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยแล้วก็สปป.ลาวนะคะ โดยเริ่มลงว่ายน้ำจากจุดว่ายน้ำที่ลานพญาศรีสัตนคราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน มีรายงานว่าโตโน่ภาคินได้เป็นตัวแทนจากโครงการนะคะ หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เข้ารับพระราชทาน พระราชสารจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชม และพระราชทานกำลังใจให้ค่ะ โตโน่ปลื้มปิติ เข้ารับพระราชสารกำลังใจจากในหลวงและพระราชินี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ